โอ้วันนี้มีเรื่อง หนุกหนาน มากๆเลยจ้ะ ตอน คุณยายสั่งฟ้า โอ้ นั่นน่ะสิจ๊ะว่าอย่างไร วันนี้ตอนเออเราต้องไปกันเร็วหน่อยจ้ะวันนี้ เพราะเดี๋ยวเราจะมี ละคร ฟื้นฟูศีลธรรมโลก ซึ่งจะเป็นอย่างเร่งด่วนเลยที่โลกใบนี้จะต้องถูกฟื้นฟู ให้ ถอยหลังลงคลองธรรม จะนำศีลธรรมให้หวนกลับคืนมาใหม่นะจ๊ะ วันนี้โอ้โหทั้งทีมเลยนะจ๊ะ มากันเนี่ยในโรงเรียนนะเต็มไปหมด ห้องนี้แทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลย สว่างไสวด้วยดาราทั้งนั้นเลยเนี่ย ตึมไปหมดเลยโอ้ ทั้งผู้กำกับ ทั้งผู้เขียน นักแสดงคุณพ่อคุณแม่เยอะแยะ ไอ้เรื่องอะไรนะจ๊ะ
น้องแพร กฐินสำริด
คืออยากจะดูรอยยิ้มของบางคน เรื่องอะไรนะจ๊ะ
น้องแพร กฐินสำริดครับ
เหรอกฐินยักษ์ กฐินยักษ์น้องแพรวนะ เพราะน้องแพรวตัวเธอเธอยักษ์ น้องแพรวตัวจริงเธอนั่งคู่กับเทพธิดานะ หน้าตาเธอโอ้ ยังกับเจ้าสวรรค์น่ะ นี่เนาะ เออ ของจริงนะ ตัวเป็นๆเนาะ โอ้คุณพ่อคุณแม่ก็ดีดี ได้ทราบว่าเธอยอมทิ้งรายได้ที่เธอจะได้เยอะๆ นี่นะจ๊ะ มารับค่าค่าโอเลี้ยง เพราะต้องการบุญและเห็นความสำคัญ เห็นความสำคัญว่าโลกใบนี้จะต้องรีบฟื้นฟูศีลธรรมโลกโดยด่วนจี เพราะนั้นอะไรอะไรก็เรื่องเล็กหมด อืม นี่ถือเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่เลยของเธอที่มาเกิดเป็นมนุษย์ในคราวนี้ และจะได้มาสู่ในเส้นทาง ของการแสดง การแสดงของเธอทั้งทีมนี่นะจ๊ะ โดยการสนับสนุนของคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เป็นการแสดงธรรมนะ ละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยนำธรรมะคือเรื่องจริงๆแสนจริงแต่จริง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาเราก็ไม่เอานะเออขาดไปหนึ่งก็ไม่ได้เนี่ย นี่จะเป็นเรื่องจริงแสนจริงเนี่ยออกมาเพื่อที่จะให้เกิดแรงบันดาลใจกับมวลมนุษยชาติทั่วโลก นี่นะจ๊ะ และโดยเฉพาะเริ่มต้นที่เยาวชน ครูผู้ใหญ่ก็เพิ่งจะ เห็นเรื่องจริงนี่นะตอนแรกก็สงสัยมันเรื่องจริงหรือเปล่าของน้องแพรวเนี่ย อันซีนของเธอเธอไม่ได้เล่าให้ฟัง เห็นแต่แต่มีแต่รอยยิ้ม ตลอดเลย พอไปเห็นนี่อ๋อตายนี่เธอไม่ได้บอกนะ เธอนี่เก่งเก่งจริงๆเลย ทั้งเก่งและดีเลย เพราะถ้าผู้ที่แสดงเป็นน้องแพรวเนี่ย ก็เก่งเนี่ย ก็เก่งกันทั้งทีมแต่ครูผู้ใหญ่จำหน้าจำชื่อได้อยู่คนเดียว เธอชื่อน้องแพรวนะ ชื่อจริงชื่อของเธออะไรนะ น้องอิงเหรอ น้อง แม่แอลเหรอไม่ใช่ดิ หืมนี่แม่แล้วไปดูสิ น้องอิง เด็กหญิง อ่านว่าเดี๋ยวนี้อ่านว่าไงจ๊ะพูดเลย หรือภูสนิสาร อะไรลูกภูสนิสาหรือ ภูสนิสาเนี่ย ถ้าพูดมันกายละเอียดนะ <laughs> อ๋อภูสนิสานะ ปิติ ปิติอะไรทราบไหมหัวหน้าฉัน
ไม่ครับ
ปิติธนสารสมบัติโอ้
รวย
รวยนะ คือเพื่อพอมีธนสารสมบัตินี่ มันมีปิติ นี่นะ เออ อะไรเยอะแยะเลยนะโอ้ มีน้อง ลูกเกด รับบทเป็นพลอย น้องอะไรเนี่ย กีรติกาเจริญชัย ไหนลูก ยกมือสิจ๊ะ ยืนเลยลูกยืนโอ้ นี่ น้องลูกเกดนะ โอ้ชื่อเดี๋ยวนี้เรียกยากจังเลยเนี่ย น้องกิฟ เด็กหญิงธมลลักษณ์วิมลเศรษฐ์ โอ้เจ้านี่ น้องกิฟเนาะ น้องอุ้มเด็กหญิงสุทัตตาบุญยโสพล โอ้ สวรรค์ทั้งนั้นเลยนะ น้อง thank you thank you เด็กหญิงสินชนก อืมคลายแต่เออชื่อเธอน่าเรียกจังนะ thank you <laughs> ดีเนาะ เด็กหญิงดวงใจศักดี น้องดวงใจอ๋อ <laughs> นี่ไม่ใช่เด็กหญิงเลย เราไม่ต้องอ่าน นี่ <laughs> โอ้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันอย่างเร็วเลยนะจ๊ะ กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงสุดค่ะ ลูก วิรงรองรัตนฉายา อดีตผู้บริหารบริษัทการบินไทย ฝ่ายโฆษณาและสาระบันเทิง ในอดีตลูกและทีมงานได้สร้างสรรค์และผลิตสื่อสารสารคดีพระพุทธศาสนา ของบริษัทการบินไทยมากว่าสิบปี
สา
ซึ่งเป็นสารคดีที่ได้รับการกล่าวขานกันมากในยุคนั้น แล้วก็ได้ถูกนำมาออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ทุกช่องค่ะ จนได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำในปี สองห้าสามห้า ต่อมาในปี สองห้าสามเก้า ลูกก็ได้รับ รางวัลเสมาธรรมจักรสาขาสื่อมวลชนผู้ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
สา
ซึ่งเป็นงานที่ลูกภาคภูมิใจ และรางวัลที่ได้ทำให้ลูกจดจำไว้ในใจถึงอานุภาพของคุณยายอาจารย์ มหารัตนวสิกาจารย์ขนนกยูงมาจนถึงทุกวันนี้ ลูกมาวัดพระธรรมกายครั้งแรกเมื่อปี สองห้าสองสาม วันแรกที่ลูกมาวัด ลูกใส่เสื้อแดง มาวัดเรียกว่าอย่างแรงเลยค่ะ เพราะมีแต่คนใส่ชุดขาวมาวัด เมื่อลูกได้เจอคุณยายลูกก็ประทับใจมากๆในความเรียบง่ายสบายๆของท่าน แต่ลูกก็อดประหลาดใจไม่ได้ว่า คุณยายร่างผอมบาง จะปัดลูกระเบิด และมีกำลังมาสร้างวัดพระธรรมกายได้อย่างไร ลูกเคยถามท่านว่า คุณยายคะ คุณยายคิดยังไงถึงมาสร้างวัดตอนอายุหกสิบคะ แล้วคุณยายไม่เหนื่อยเหรอคะ คุณยายก็ตอบลูกว่า อ๋อไม่เหนื่อยหรอกคุณ เพราะหลวงพ่อธรรมะหลวงพ่อทัตตะท่านเป็นคนลงมือ
สาธุ
ยายก็ทำละเอียด หลวงพ่อท่านอยากได้อะไรก็มาบอกยาย
สาธุ
เดี๋ยวยายก็นั่งเข้าที่ไปหามาให้
โอสาธุ
แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะจ๊ะ ตั้งแต่ที่สร้างวัด เงินสร้างวัด กระทั่ง ทีมงานที่จะไปช่วยกันดูแลการสร้างวัด เออ แล้วก็ตามผู้มีบุญเนี่ย มาเข้าวัด ภารกิจของยายทั้งนั้นแหละ ก็ไม่เห็นท่านทำอะไรเห็นท่านนั่งเฉยๆนะ ท่านก็นั่งทำไป อย่างนั้นแหละจ้ะ ฝนตกแดดออกก็มีหน้าที่เป็นหน้าที่ของท่าน แล้วแต่ว่าเราจะทำภารกิจอะไร ก็ท่านก็ค่าค่าอย่างเดียว สมัยก่อนนู้นนะจ๊ะ ตอนสร้างวัดใหม่ๆเนี่ย ใครจะปลูกข้าว ใครจะเกี่ยวข้าว เขาบอกว่าให้มาถามยายดู
โอ้
หรือให้สังเกตดู ที่วัดมีงานไหม
อ๋อ
นี่เนาะ เออตั้งให้ถูกเวลาทีเดียวนะ แล้วท่านจะพูดเสมอว่า หลวงพ่อธรรมะ ท่านเกิดมามีหน้าที่ ท่านนำมาสร้างที่ปฏิบัติทำให้คนมานั่งธรรมะกันเยอะๆ
สาธุ
และสิ่งที่ลูกทึ่งมากๆในความศักดิ์สิทธิ์ของคุณยายคือ คุณยายท่านไม่รู้หนังสือ แต่กลับเป็นต้นแบบของคนทั้งวัดพระธรรมกายพระเณรวัดพระธรรมกายให้ความเคารพคุณยายมาก และท่านสามารถทำให้ชายฉกรรจ์ที่เพิ่งจบปริญญาออกบวชอุทิศชีวิตให้กับพระพุทธศาสนาได้
สา
และจากนี้ความสามารถในการดูแลวัดของคุณยาย ทำให้ฝรั่งที่ลูกพามาวัดถึงกับอึ้งตะลึงไปเลย และขอสัมภาษณ์คุณยายเพื่อนำไปลงในหนังสือสวัสดีแมกกาซีน ในปี สองห้าสามห้า คุณยายอาจารย์ยังได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดของผู้หญิงเก่งของประเทศไทย
โอ้
ในปี สองห้าสามหนึ่ง ลูกเริ่มทำสารคดีพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการรวมคนนำสื่อสีขาว ที่บริสุทธิ์ใสๆถ่ายทำเรื่องแรก คือ หัวใจมาฆบูชา หัวใจมาฆบูชา ถ้าปีหน้านี่หัวใจคือแสนรูป
สา
ซึ่งกองพันและกองพลจะต้องมา อ่า เป็นพระพี่ชายพระพี่เลี้ยงกันนะจ๊ะ เป็นภารกิจ อย่างสำคัญเลยในการ ฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ถ่ายทำเรื่องแรกคือหัวใจมาฆบูชา แล้วก็ว่าวันนั้นฝนตกหนักมาก ลูกจึงโทรศัพท์ ไปบอกน้องที่วัดให้ช่วยกราบเรียนขอบารมีคุณยาย ช่วยคุมบุญให้ ว่าไม่เอาฝนค่ะ คุณยายก็ให้คนเนี่ย อัญเชิญดวงแก้วของยายเนี่ยมาที่กองถ่าย
โอ้
ดวงแก้วนะจ๊ะ สมัยก่อนจะมอบดวงแก้วกันเรื่อยๆ พอดวงแก้วมาถึงกองถ่ายสักพักหนึ่ง ฟ้าก็เปิดเลย ฟ้าเปิดเลย แล้วก็เกิดเหตุอัศจรรย์คือ พระอาทิตย์ทรงกลด ทีมงานทุกคนเห็นเหมือนกันหมด ตั้งแต่นั้นมาทีมงานของลูกจึงได้ ชื่อใหม่ ว่ากองถ่ายที่ไม่กลัวฝน อืม และทุกครั้งที่ออกกองถ่าย ลูกจะต้องกราบเรียนคุณยายและขอคุณยายว่า คุณยายขา พรุ่งนี้หนูจะถ่ายหนัง หนูขอแสงสวยๆนะคะ ไม่เอาฝน เอาพระอาทิตย์ หรือขอพระจันทร์ นี่ คุณยายก็จะบอกว่าค่ะ ได้คุณเดี๋ยวยายช่วย
สา
คือท่านมักจะพูดสั้นๆอย่างนี้นะ จนกระทั่งเราก็นึกไม่ค่อยออกอะไร แต่ที่จะลืมไม่ได้เลยคือเรื่องเวลา จะต้องกราบเรียนให้ท่านชัดเจนทีเดียวนะ ว่าถ่ายทำกี่โมง เลิกกี่โมง เพราะคุณยายเป็นคนตรงเวลามากๆอืมนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งลูกถ่ายทำหนัง แล้วก็กราบเรียนคุณยายว่าไว้ว่า กราบเรียนคุณยายไว้ ว่าจะถ่าย ถ่ายหนังนะจ๊ะ แต่ว่านั่นกองถ่ายถ่ายเกินเวลา อืม จากเลิกหกโมงเย็นก็ยาวไปถึงหกโมงครึ่ง ปรากฏว่าพอเลยหกโมงปุ๊บฝนก็ลดเทลงมาทันทีเลย ลูกก็มานั่งนึกว่าไม่น่าเลยเราอะน่าจะเผื่อเวลาไว้หน่อย เราก็ลืมไปว่าคุณยายท่านตรงเวลา เออ และเหตุการณ์ที่ทึ่งยิ่งไปกว่านั้นคือ ปีที่พายุเกเรเข้า พายุเกเข้า ฝนตกพายุกระหน่ำทั้งประเทศ แต่กองถ่ายของลูกก็ยังยืนยันที่จะถ่ายทำต่อโดยไม่หวั่นไหว ทั้งที่กองถ่ายทำอื่นๆเขาพักงานกันไปหมดแล้ว วันนั้นลูกไปถ่ายทำสารคดีเรื่องอยู่กับยาย ที่ศาลายา พายุเกกำลังเข้าทั่วประเทศ น้ำก็ท่วม ทีมงานก็โทรมาถามว่าเอาแน่หรือพี่แดง ลูกก็สั่งเดินหน้า เพราะมั่นใจว่าขอคุณยายแล้ว วันหนูถ่ายเจ็ดโมงเช้าและขอถึงค่ำ และขอให้พระจันทร์เต็มดวงด้วย คือกลัวเมฆบัง ในวันเพ็ญ คุณยายก็ให้พรว่า ขอให้ชนะมาร ปรากฏว่าวันนั้นออกจากบ้านหกโมงเช้า ฝนยังตกกระหน่ำ แต่ไปถึงศาลายาปุ๊บเจ็ดโมงเช้าเป๊ะ ฝนหยุดทันที
โอ้
ฟ้าเปิดแสงสวยมากๆวันนั้นเราถ่ายกันถึงห้าทุ่ม ได้ภาพตามที่ขอคุณยายทุกอย่าง และพอถ่ายทำเสร็จฝนก็ตกทันที
โอ้
ทุกคนในกองถ่ายอัศจรรย์ใจมากๆ เพราะในวันนั้นฝนตกทั่วประเทศ ยกเว้นที่ศาลายา
อ๋อ
และผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ ยืนยันในความมหัศจรรย์ของคุณยายที่ สั่งฟ้าห้ามฝนเรียกตะวันและจันทราบนท้องฟ้าได้อย่างน่าอัศจรรย์
สา
นี่ก็เป็น คุณวิเศษของท่านนะจ๊ะ คุณธรรมคุณวิเศษของท่านที่ท่านเข้าถึงนะ หลวงพ่อเจ้าคะ เมื่อลูกได้ทราบข่าวบุญใหญ่ของการสร้างอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายอาจารย์ ลูกอยากจะบอกให้ทุกคนทั่วโลกรู้ว่า ทุกๆท่านกำลังจะได้สร้างประวัติศาสตร์ที่บันทึกความดี ของคนดีที่สุดในโลก คือคุณยายอาจารย์ ท่านเป็นบุคคลศักดิ์สิทธิ์ที่บริสุทธิ์มากๆถ้าอาคารหลังนี้สร้างเสร็จ เพียงแค่ได้เรียกชื่ออาคารก็เป็นบุญกุศลแล้ว ซึ่งได้มากแล้วเขามักจะสร้างอนุสาวรีย์ ไว้ระลึกถึงบุคคลสำคัญ ให้คนได้เห็นได้ระลึกถึง แต่อาคารหลังนี้เป็นประดุจดังอนุสาวรีย์ของคุณยายที่มีลมหายใจ เพราะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ประวัติศาสตร์ของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายจะถูกบันทึกตลอดเวลา และใครที่ได้เข้ามาในอาคารหลังนี้จะเหมือนเราได้ มาเป็นทองแผ่นเดียวกันกับคุณยาย มาอยู่ในกลางของคุณยายที่หลวงพ่อบอกว่าในกลางของท่าน เป็นประดุจดังพระเจดีย์เคลื่อนที่ เป็นฐานทัพของพระธรรมกายนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นอย่ามัวรอช้ารีบมาเอาบุญใหญ่กับคุณยายกันนะคะนี่
สา
นี่ลูกวิลงรองรัตนฉายา นี่จ้า นี่ วันวานยังสวยอยู่ นี่นะเอ้ยยังสาวอยู่ นี่จ้า อืม นี่ เธอเป็นผู้กำกับ มีกล้องส่องทางไกลนะแล้ววอ ก็คุมกล้องแล้วกำกับให้ภาพออกมาสวยงามนะ อืม นี่จ้ากวิวิลงลอง รัตนฉายาจ้า อืม